สวัสดีครับผมนะครับ มีแต่รีวิวคีย์บอร์ดนะครับบ่ได้รีวิวคนขายจักเทื่อเนาะ บางบางเทื่อลูกค้าเพิ่นก็เห็นแต่ คีย์บอร์ดเพิ่นบ่เห็นคนขายนะครับก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งหน้าเบิ่งตากันครับบางเทื่อเพิ่นสิซื้อของนะครับเพิ่นสิซื้อของเพิ่นก็บ่บ่มั่นใจเนาะเพิ่นบ่เห็นหน้าเห็นตาเบิ่งเห็นเบิ่งหน้าเบิ่งตากันไว้เด้อพี่น้องบ่าวต้าพ่อลูกสามเด้อครับ ฝากไว้ในเด้อทางช่อง YouTube นะครับบ่าวต้าพ่อลูกสามนะครับหรือว่าจิติดต่อทางเพจอ่า Facebook นะครับตอนนี้เพจเพจ Facebook บ่ค่อยมีเวลาที่เขาไปเฮ็ดนะครับตอนนี้ตอนนี้ช่วงนี้งานได้หลายนะครับเพราะว่าจะเป็นเฮ็ดเสียงให้ลูกค้าส่งคีย์บอร์ดนะครับ พี่น้องก็โทรมานะครับหลายคนอยู่ครับแต่ว่าเพิ่น เพิ่นอาจจะบ่ทันไว้ใจเนาะครับพอดี พ่อค้า <laughs> บ่าวต้าเป็นคนขี้ขี้อายแน่เนาะเฮามาเห็นหน้าเห็นตากันแล้วนะครับบ่ต้องย้านเด้อครับบ่ต้องย้านผมโกงบ่ต้องย้านนะครับโทรมาปรึกษาโทรมาคุยกันได้โลดนะครับบ่เอาก็บ่เป็นหยังนะครับโทรถามปรึกษาโลดนะครับว่าใช้รุ่นนี้ดีบ่จังซั่นจังซี้นะครับผมก็สิตอบได้ตามที่ผมพอสิรู้แนะนำได้เด้อครับผมบ่ได้ว่าผมเก่งดอกเด้อครับนะครับพี่น้องก็ฝากกดติดตามไว้แหน่เด้อครับ หากพี่น้อง ผมย้านพี่น้องโอ้ยอาจารย์คือรีวิวแต่ คีย์บอร์ดแท้คือบ่รีวิวหน้าตาให้เบิ่งแหน่นะครับก็มื้อนี้ก็เลยมา โชว์หน้าตาอันหล่อเหลานี่แหละครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเพื่อพี่น้องจะได้เป็นการ เชื่อมั่นเชื่อใจนะครับในการสั่งซื้อเด้อครับพี่น้อง ผมบ่าวต้าพ่อลูกสามก็ขอฝากโตนะครับ ในช่องน้อยๆของผมแหน่เด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับหากพี่น้องสนใจคีย์บอร์ดก็ทักมาได้เด้อครับตอนนี้จะมี พี เอส อาร์ อี ซี ห้าสาม นะครับ พี เอส อาร์ หกร้อย พี เอส อาร์ หกสามศูนย์ พี เอส อาร์ ห้าสี่ศูนย์ พี เอส อาร์ สี่สองสาม แต่ว่า พี อี พี เอส อาร์ อี สี่สองสาม เนี่ยติดจองแล้วเด้อครับพี่น้อง หากพี่น้องสนใจมาสนใจตัวไหนก็โทรมาก็ได้นะครับหรือว่าสิเมมเมมเบอร์เมมเบอร์ก็ได้ครับทักมาทางแชทนะครับ หรือว่าสิโทรมาศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สามเด้อครับผมบ่าวต้า พ่อลูกสามกับ สิจบคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งหน้าตากันก่อนนะครับสวัสดีครับผม